สวัสดีค่ะล่องใต้วันนี้กับวลัยลักษณ์สู่สังคมค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน วิลาวันวิชัยดิษฐ์เจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมและการกีฬามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ รายการวลัยลักษณ์สู่สังคมนะคะ เราก็จะพูดคุยถึงสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์รวมไปถึงงานบริการวิชาการของสังคมที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราได้ดำเนินงานผ่านมาค่ะ แล้วก็ในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของสำนักวิชานะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรหนึ่งที่สำคัญมากเลยในของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรพงษ์พิชิตจันนุ้ยค่ะ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนกครับ
ค่ะ หลายคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ บัณฑิตวิทยาลัยคืออะไรค่ะ ต้องให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่า เอ๊ะ เราจะพูดถึงอะไรในบัณฑิตวิทยาลัยค่ะอาจารย์
ครับ ก็เอาเท้าความนิดนึงนะฮะก็การเรียนการสอนเนี่ยระดับมา
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรหลังก็ในมหาวิทยาลัยแล้วกันนะฮะก็จะมีทั้งปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกทีนี้คำที่เราพูดติดกันก็คือบัณฑิตศึกษาเนี่ยก็ปริญญาโทปริญญาเอกก็จะรวมอยู่ในกลุ่มนี้ครับแล้วก็จะแยกออกมาจากปริญญาตรีอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ส่วนทีนี้หน้าที่ของบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าหน่วยงานกลางแล้วกันครับที่รับผิดชอบหลักในการจัดการเรียนการสอนดูแลนักศึกษาแล้วก็จัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษาเนี่ยก็เป็นหน่วยงานกลางที่รับผิดชอบในส่วนนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
โดยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเรานะคะ เราก็เปิดสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรี
ครับ
ปริญญาโท
ครับพระปริญญาเอกใช่ครับครับ
และก็ปริญญาเอกใช่ไหมคะโดยบัณฑิตวิทยาลัยของเราก็จะรับผิดชอบในเรื่องของปริญญาโท และก็ปริญญาเอกเป็นหลัก
ใช่ครับบัณฑิตวิทยาลัยก็จะดูเฉพาะปริญญาโทปริญญาเอกนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะ แล้วสาขาที่เราเปิดสอนอยู่ตอนนี้ค่ะ ของวลัยลักษณ์มีสาขาที่เกี่ยวเนื่องกับอะไรบ้างคะ
จริงๆถ้าจะพูดรายหลักสูตรนี้ก็จะคงไม่หมดครับวันนี้ <laughs> ก็เอาเป็นแบบเขาเรียกว่าเขาแบ่งเป็นหลักๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแต่ว่าวลัยลักษณ์เนี่ยตอนที่เรามีทุกสาขาให้ผู้ที่สนใจสามารถเลือกมาศึกษาได้
อืม
ทุกสาขานี่หมายความว่าหนึ่งก็คือสังคมศาสตร์เนี่ยเราก็มีนะครับเรามีหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกเราก็มีแล้วก็มีทั้ง
ค่ะ
ให้เรียน เสาร์อาทิตย์ก็มีด้วยนะครับนอกจากเน้นการวิจัยแล้วเนี่ยก็คือพัฒนาสายอาชีพตัวเองก็มี
อืม ค่ะ
วิทยาศาสตร์สุขภาพก็มีครับก็คือมีครบทั้งสี่สามแบบเลยครับก็คือหนึ่งสายสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์สองวิทยาศาสตร์สุขภาพเรามีทั้งปริญญาโทปริญญาเอกในตอนนี้แล้วมีหลักสูตรนานาชาติก็มีค่อยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเกือบทั้งหมดก็คือเป็นหลักสูตรที่มีการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ
อื
ครับ
ม
แล้วก็ สาขาสุดท้ายก็คือเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งเราก็มีครับทุกสาขาที่กล่าวถึงเนี่ยก็มีเฉพาะมีทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกเลยครับ
อืมคือเรา เปิดครอบคลุมทั้งสายสังคมศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็คือครอบคลุมครบ
ครอบคลุมทั้งหมดใช่ใช่ แล้วก็เทคโนโลยี ใช่ครับมีหมดครับ
ค่ะทีนี้ค่ะหลายคนก็จะสงสัยว่าถ้าเราเปิดในปตรีเนี่ยเราเข้าใจแล้วอาจารย์พร้อมแต่ว่าพอหลักสูตรปริญญาโทหรือปริญญาเอกค่ะคณาจารย์ของเราที่จะมา
ครับ ครับ มา
พัฒนานักศึกษาเนี่ยเรามีความพร้อมขนาดไหนคะอาจารย์
ครับ ครับก็ขอเขาเรียกคงไม่เขาเรียกตัวเลขแล้วกันนะครับตัวเลขที่เรามีอยู่ตอนนี้คือมหาวิทยาลัยเน้นไปทางการพัฒนาการสอนของอาจารย์ให้มีคุณภาพซึ่งเราใช้ซึ่งตอนนี้คำนี้ก็อาจจะไม่ใช่ติดหูเฉพาะที่วลัยลักษณ์แล้วนะครับซึ่งกระทรวงเข้าใจว่ากระทรวงก็ใช้คำนี้แล้วคือของกรอบของ
ค่ะ
UKPSF นะครับ
อืม
ที่มีการจัดเรียนการสอนแบบอังกฤษและการพูดง่ายๆซึ่งของเราตอนนี้พูดง่ายๆว่าที่หนึ่งของประเทศนะครับก็คือประมาณเกือบ600อาจารย์เกือบ600ท่านแล้วได้รับการรับรองจาก
ค่ะ
UKPSF นะครับ อันนี้คือเป็นหนึ่งที่จะบอกว่าอาจารย์ของเรามีคุณภาพด้านการดูแลนักศึกษา นะครับก็คือใส่ใจเรียนไม่ปล่อยให้นักศึกษาตกค้างอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นคือแม้โดยหลักแล้ว
อืม
UKPSF จะเน้นปริญญาตรีก็ตามแต่อาจารย์กลุ่มนี้หรือทั้งหมดของวลัยลักษณ์เนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ในส่วนนี้เพื่อจะมาดูแลนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคือเราตั้งเป้าว่าอาจารย์ของเราสอนเก่งดูแลนักศึกษาดีครับอันที่สองก็คือคุณภาพทางด้านการวิจัยด้วยสถิติที่เรามีตอนนี้ย้อนหลังสักปี2ปีเนี่ยข้อมูลเราเนี่ยมีผลงานตีอาจารย์ของเรามีผลงานตีพิมพ์เพิ่มขึ้นประมาณ200กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ โอ้หมายถึงว่าไม่ใช่100%
ไม่ครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านี้ 300บทความปีนี้ก็คือ600-700 บทความเพราะขึ้นเกิน2เท่าเพราะฉะนั้นก็อันที่2ก็คือเครื่องการวิจัยเนี่ยตอนนี้คือเรา
หมายถึงคูณไปอีก โอ้ ค่ะ
พูดง่ายๆก้าวกระโดดมากครับ
ค่ะ
เพราะก็ด้วยหลักการดูแลนักศึกษาดี ใส่ใจนักศึกษากับความสามารถในการทำวิจัยเนี่ยคือตอนนี้เรามีหมดแล้วที่วลัยลักษณ์ครับ
อืม
เพราะคือ2ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย สามารถสำเร็จการศึกษาได้ ด้วยเวลาที่เหมาะสมครับครับ
อืม ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วโดยปกติค่ะการเรียนปริญญาตรีเนี่ยก็หลักสูตรก็จะ4ปีใช่ไหมคะ
4 ปีฮะ
ถ้าปริญญาโทหรือปริญญาเอกค่ะของที่วลัยลักษณ์เรามีแผนในการระยะเวลาในการเรียนยังไงบ้างคะอาจารย์
ที่วลัยลักษณ์ ครับ ก็อย่างก้องเท้าความนิดนึงอีกแล้วตัวเลขของเราไม่ค่อยดีนักนะครับรวมทั้งในภาพรวมประเทศด้วยผมเข้าใจว่าอย่างนั้นก็คือนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกเนื่องจากว่าการศึกษาหลังปริญญาตรีเนี่ยมันไม่ได้มีรูปแบบตายตัวแน่นอนว่าโอเคในปีที่1คุณต้องลงวิชานี้ทั้งหมดปีที่2คุณต้องลงพอครบ2ปีแล้วคุณสำเร็จการศึกษาแต่ว่าปโทปเอกหรือรับบัณฑิตศึกษาเนี่ยมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอันที่หนึ่งก็คือว่ามันก็มีความผิดโอเคทำวิจัยแล้ว มันผิดก็ได้ใช่ไหมครับมันก็มี เพราะที่วลัยลักษณ์เนี่ย เราไม่ไว้อย่างนั้นแล้วเพราะว่าด้วยนโยบายมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็มองว่าถ้าสมมตินักศึกษาเข้ามาเรียนแล้วไม่จบ ตกออกอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นผลเสียต่อมหาวิทยาลัยเพราะที่วลัยลักษณ์ตอนนี้เรา เชิงบังคับแล้วกันนะครับว่าบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยลงไปดูแลเรื่องนี้หน่อยว่า นักศึกษาป.โทเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่จะทำให้นักศึกษาสำเร็จการศึกษาภายใน2ปี
อืม
ซึ่งปกติโดยเฉลี่ยประมาณ 4-5 ปีนะ
ค่ะ
2 ปีทำได้ไหมป.เอกเนี่ยไม่ให้เกินสัก3 ปีครึ่งได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราขับเคลื่อนมาโดยตลอดเนี่ย 2-3 ปีสี่บ่มมาสักช่วงระยะเวลาไม่นานเนี่ยเราสามารถทำตรงนี้ได้แล้วว่าปริญญาโทที่วลัยลักษณ์เนี่ยสามารถสำเร็จการศึกษาได้ก่อน2ปี โดยเฉลี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งมี1ปีก็มีนะครับ
อืม
1ปีก็มีครับก็ปีครึ่งอะไรก็มีโดยเฉลี่ยแล้วตอนนี้ไม่ถึง2ปี
ค่ะ
ป.เอกตอนนี้เราขับเคลื่อนก็ท่านอธิการก็ลงไปดูให้บัณฑิตวิทยาลัยติดตามเลยครับตั้งแต่คุณมาวันแรกจริงๆก่อนด้วยซ้ำก่อนที่จะสมัครเนี่ยให้คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วทำ proposal แล้วครับ
อืมค่ะ
ถ้าคุยวิจัยกันเลยเข้ามาเนี่ยทิศทางมันจะได้แน่นอนครับเข้ามาวันแรกจนถึง3ปีเนี่ยคุณจะทำอะไรในนี้ครับ เพราะฉะนั้นป.เอกในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราก็มั่นใจว่านักศึกษาสามารถสำเร็จการศึกษาได้ไม่เกิน3ปีหรือ3ปีครึ่ง
อืมค่ะ
เพราะมันเป็นตัวเลขที่ดูดีมากครับรวม มันเป็นตัวเลขที่สะท้อนว่าอาจารย์เรามีคุณภาพด้านการสอนด้านการวิจัยเพราะการดูแลนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ
อืมคือมันเห็นชัดเจนเพราะด้วยความที่เป็นนักศึกษาปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่การงานรวมไปถึงความเป็นอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ครับ ครับ มันก็น่าจะอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเรามีเขาเรียกระบบในการบังคับว่าคุณอิสระนั่นแหละคือเขาบอกว่าสามารถเรียนรู้ตลอดชีวิตแต่เราไม่อยากให้นักศึกษามาเรียนรู้ตลอดชีวิตในมหาวิทยาลัยก็คือคุณจะต้องสำเร็จการศึกษาแล้วก็ไปทำงานของตัวเองครับ
มัน อืมค่ะเราเห็นทิศทางในเรื่องของอนาคตของคนที่จะมาสมัครเรียนที่นี่ว่า
ครับ มาสอบที่นี่ใช่ครับ
เรียนปโทเนี่ยจบแน่ด้วยการดูแลนักศึกษาอย่างใส่ใจ
ด้วยการดูแลที่ดีแล้วก็ถามว่าปล่อยไหมให้นักศึกษาจบแบบปล่อยไปเลยไหมไม่นะครับเพราะว่าทุกอย่างต้องมีมาตรฐาน
อืม
คุณสามารถสำเร็จการศึกษาได้คะแนนเฉลี่ยเกรด GPA ของคุณต้องเท่าไหร่ผลงานตีพิมพ์คุณต้องมีไม่นั้นคุณก็จะสำเร็จการศึกษาไม่ได้เพราะด้วยเงื่อนไขที่มันมีกฎระเบียบอยู่เนี่ยเราสามารถทำให้นักศึกษาสามารถสำเร็จการศึกษาได้ภายป.โทก็ประมาณก่อน2ปีเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับที่ไหนจะทำได้ครับ
อืมค่ะก็คือยืนยันได้เลยว่าจบที่นี่เนี่ยในเวลาที่
ที่เหมาะสมครับเหมาะสม
เหมาะสมแล้วก็มีคุณภาพ
ใช่ครับ ส่วนป.
อืม
เอกนี่เราก็นั่นแหละครับ3ปีเราตั้งไว้คุณเข้ามาวันแรกเลยครับคุยกันเลยว่ากับอาจารย์ที่ปรึกษาว่าภายใน3ปีเนี่ย คุณจะทำอะไรบ้างลงรายวิชายังไงอะไรยังไงคุณสอบ defense คุณสอบ proposal ตอนไหนยังไงครับจนถึง ทิ้งไว้3ปีเพราะเรายอมรับความ error ได้ประมาณ3ปีครึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะทำได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์หาหลายคนก็สงสัยว่าในการที่จะเรียนปริญญาโท
ครับ ครับ
หรือปริญญาเอกค่ะในส่วนของการให้ทุนสนับสนุนเนี่ยค่ะกับนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยค่ะมหาวิทยาลัยมี
ครับ
support ในส่วนนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์
จริงๆเข้าใจว่าหลายทุกที่เป็นอย่างนี้ครับก็คือการเรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกหรือบัณฑิตศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่ไฟบังคับ เพราะใครเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักเรียนนักศึกษาที่ระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยก็จะต้องการทุนการศึกษา มาที่มหาวิทยาลัยเรามีหลายประเภทนะครับ
ค่ะ
เราแบ่งเป็นประเภทละกันประเภทที่หนึ่งก็คือ ระดับที่เราจะให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมเต็มจำนวนแล้วก็บวกรายเดือนให้ด้วย
อืม ค่ะ
แต่ก็อย่างที่เรียนคุณนกเบื้องต้นว่าเราไม่เข้ามาแล้วคุณจะเรียนกี่ปีก็ได้ไม่เอานะครับเรากำหนดไว้3 ปี
อืม
ใน3 ปีนี้คุณจะต้องมี output อะไรบ้างมี paper กี่ชิ้นอะไรยังไงบ้างนะครับ อันที่2ก็คือแบบยกเว้นค่าธรรมเนียมเต็มจำนวนอย่างเดียว แบบแรกเนี่ยเราจะเอาที่มีเขาเรียกว่าผลการศึกษาดีหน่อยดีไม่หน่อยครับดีเยอะเลยฮะ <laughs> เราก็คือเกียรตินิยมทั้งนั้นครับเพราะว่ามหาวิทยาลัยมองว่าถ้าคุณมีคะแนน GPA หรือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงเนี่ยมันเข้ามาในส่วนนี้ก็สามารถไม่สูญเปล่านะครับก็คือสำเร็จการศึกษาแน่นอนแล้วก็ทำ KPI ได้อย่างที่เราต้องการอย่างนี้ครับ แล้วก็แบบที่2เนี่ยยกเว้นค่าธรรมเนียมอย่างเดียวแบบนี้เกรดลดลงมาหน่อยแต่ก็ยังเป็นเกียรตินิยมอยู่นะครับ
อืม
<laughs> เราก็ต้องเอาอันที่3ที่4เนี่ยก็จะเป็นแบบเราให้ทุนการศึกษาบางส่วนกับนักศึกษาที่ได้รับทุนภายนอก
ค่ะ
อย่างเช่นคุณคปก.ทุนพสวทอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะให้มานักศึกษาในกลุ่มนี้ เนื่องจากว่าค่าธรรมเนียมการศึกษาของเรากับที่เงินที่ทุนภายนอกให้มันอาจจะไม่เท่ากันเพราะในส่วนที่ขาดเหลือเนี่ยมหาลัยสมทบไปเป็นทุนบางส่วนใช่ครับทั้งโททั้งเอกเรามีนะครับ
อืม อืม ค่ะอาจารย์ก็คือมีทุนที่จะรับมีนะ
ครับ มีแน่นอนครับตอนนี้ก็มี นักศึกษาผู้สนใจที่มีศักยภาพอย่างที่เราพูดเนี่ย เข้ามาเรารับได้หมดครับ
อืม
เรารับได้หมดครับ
อาจารย์คะตอนนี้เรามีนักศึกษาที่อยู่ในความดูแลของบัณฑิตวิทยาลัยกี่คนนะคะอาจารย์
ก็ประมาณ500คนครับประมาณแต่เราก็อยากจะในอนาคตอันใกล้เราอยากมีสักพันเกิน
อืม
1,000 คน
อืม
ซึ่งตอนนี้มีนักศึกษาต่างชาติก็หลักเกือบ200แล้วครับ แล้วก็ดีครับมีหลากหลายประเทศนะครับ
หมายถึงว่าไม่ได้แค่นักศึกษาในประเทศไทยที่อยู่ในบัณฑิตวิทยาลัยที่มาศึกษาใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ครับ <laughs> ไม่ครับ ครับเพราะตอนนี้ในประเทศก็แย่งชิงกันนะครับมหาวิทยาลัยโน้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาอะไรเงี้ยใครเสนอพูดง่ายๆสินค้าดี
หมายถึง ค่ะ
คนก็จะไปซื้อเพราะ
อืม
ที่ไหนให้รายเดือนสูงๆไหมเขาก็จะไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราก็ไม่ใช่เฉพาะในประเทศเพราะต่างประเทศ โดยเฉพาะแรกๆที่เราทำก็ประเทศใกล้ๆเราก่อนในอาเซียนนะครับตอนนี้ก็มาครับเวียดนามพม่า
ค่ะ
ลาวแล้วก็มีเกือบทุกประเทศแล้วตอนนี้นะครับในแถวๆนี้
อืม ค่ะแล้วในช่องทางค่ะอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราจบปตรีแล้วอยากจะมาเรียนบัณฑิต
ครับ
ศึกษาเนี่ยค่ะอาจารย์ช่องทางที่จะมาศึกษาที่วลัยลักษณ์ค่ะอาจารย์เรามีช่องทางยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ขอบคุณมากผมนึกถึงประเด็นนี้พอดี <laughs> นะครับก็คือตอนนี้ถ้าเป็นนักศึกษาข้างในเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนว่าอยู่ใกล้ชิดกับเรานะครับนักศึกษาอาจจะเคยเห็นว่ากิจกรรมของบัณฑิตวิทยาลัยเป็นยังไงการเปิดรับสมัคร ตอนนี้คือทุกช่องทางแล้วเหมือนตอนนี้คล้ายๆเป็นร้านสะดวกซื้ออันนึงที่เปิด24 ชั่วโมง
ค่ะ
คุณมีคำถามอะไรตอบเราตอบให้ได้ตลอด24ชั่วโมงครับ
อืม
แล้วก็การรับสมัครหรือข่าวสารต่างๆเนี่ย เนื่องจากว่ายุคนี้มันเป็นยุคของสารสื่อสารนะครับใครครองสื่อก็นั้นครองโลกอะไรก็ประมาณนั้นเราก็พยายามที่จะครองสื่อบ้างก็ทุกช่องทางคุณต้องเห็นเราครับ ว่าเรามีการรับสมัครระดับบัณฑิตศึกษาป.โทป.เอกอะไรเงี้ยการให้ทุนตอนนี้เรามีทุนขึ้นแบนเนอร์ไปเลยครับ300ทุนอย่างเงี้ยทุกคนตกใจนะครับระดับปริญญาเอก300ทุนนี่
อืม โอ้ ค่ะ มันเยอะมากเลย
มันเยอะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะดูดีครับ <laughs> หลายคนสอบถามเฮ้ยให้ทั้ง300ทุนเลยเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ครับตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วก็ที่วลัยลักษณ์ก็เปิดรับสมัครทั้งปี
ค่ะ
วันคุณพร้อมเข้ามาเลยครับ
เมื่อ พร้อมเมื่อไหร่ก็
พร้อมเมื่อไหร่เข้าเมื่อนั้น
อาจจะทักแชทมาก่อนมาคุยกันก่อนได้หรือว่าจะเดินเข้ามาหา
ใช่ครับ โทรมาก็ได้มีได้หมดเลยตอนนี้ครับเรามีเจ้าหน้าที่รวมทั้งผมเองรวมทั้งเพื่อนๆเนี่ยทำงาน24ชั่วโมงนะครับช่วงนี้
อืม
คนสอบแต่ว่าตอนนี้มีนักศึกษาที่สนใจสอบถามมาทุกวันนะครับ
อืม
บางประเทศเขาอาจจะตอนเรากลางคืนแล้วเขาช่วงเช้าอะไรเขาก็ถามมาอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็อยู่กันอย่างนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะเราฟังแล้วในเรื่องของคุณภาพของอาจารย์การดูแลนักศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกค่ะ
ครับ ครับ ครับ
หลายคนก็จะนึกไม่ออกว่าบรรยากาศของการอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยของนักศึกษาปริญญาโทหรือปริญญาเอกค่ะมันมีการเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์
ครับ ครับ
นักศึกษากับมหาวิทยาลัยต่างจากปริญญาตรียังไงหรือเรามีกิจกรรมอะไรที่ช่วยเสริมความสัมพันธ์ให้
ครับ
มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบ้างค่ะอาจารย์
ก็อย่างที่บอกไปว่าโทเอกเราเรียนแบบมันไม่มีแผนอย่างชัดนะครับอย่างชัดเจนนะแต่ว่าที่วลัยลักษณ์เรากำหนดแผนขึ้นมาให้นักเรียนต้องทำเราเรียกว่ายุโรปโมเดลอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นคำที่เราเรียกหลักการคือตามนักศึกษา
ค่ะ
เราก็ไม่ปล่อยนะครับว่านักศึกษาคนไหนมีปัญหาเราก็ต้องเข้าไปมันติดตามรายคนตอนนี้ครับว่าทุกคนอยู่ในเป้าหมายของเราหมดแล้วเลยติด GPS ส่วนตัวเลยอะไรประมาณนั้นครับ ก็สนุกดีในแง่นั้นนะครับแต่ว่าในส่วนของอย่างที่คำถามก็คือว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีกรอบให้นะครับเพราะการดูแลนักศึกษาแล้วก็การติดตามใส่ใจเนี่ยมันสำคัญป.ตรีคุณเรียน4ปีโอเคจบมีทำโปรเจกต์เล็กน้อยในบางสาขาเนี่ยแต่ป.โทป.เอกมันพูดง่ายๆว่าแต่ละคนมันก็จะมีตารางชีวิตของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
มันถ้าเราไม่ไปดูหรือว่าเราดูแค่ภาพรวมเนี่ยมันก็จะมีนักศึกษาลอสอยู่บางส่วน
อืม
เมื่อตอนนี้ก็ ติดตามทุกคนครับ ที่นี่ติดตามทุกคนถ้านักศึกษาคนไหนรู้สึกอึดอัดที่โดนติดตามนี่อาจจะไม่เหมาะที่จะมาติดตามเลย แล้วก็ถ้าไม่ชอบว่าเรียน2ปีพออยากเรียน5ปีก็อาจจะไม่เหมาะที่ว่าอะไรละอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ประมาณนั้น
หมายความว่าทุกคนเข้ามาก็จะเห็นเป้าหมายเดียวกันใช่ไหมคะ
ต้องเป้าหมายเดียวกันคือคุณต้องสำเร็จการศึกษาในเวลาที่เหมาะสมครับ
อืมค่ะอย่างที่บอกว่าเรามีอาจารย์ที่ปรึกษาให้อาจารย์นอกจากเป็นที่ปรึกษาแล้วยังมีส่วนในช่วยเรื่องไหนของนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกบ้างคะอาจารย์
ที่บัณฑิตเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็ที่บัณฑิตตอนนี้เรามีกิจกรรมเข้าจากนี้ไปก็จะมีกิจกรรมเยอะขึ้นนะครับเราเข้าใจว่าเพราะจะเอากลุ่มนักศึกษานี้มาอยู่ด้วยกันที่คำถามเมื่อกี้ก็คือว่าไม่งั้นก็จะหายไปกระจัดกระจายไปนะครับเพราะเราก็จะมีกิจกรรมเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็มีเช่นอาจจะอบรมเรื่องการเลือกวารสารนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมการแข่งขัน3
ค่ะ อืม
minute talk อะไรเงี้ยครับและให้รางวัลนักศึกษาว่าทุกคนก็จะได้เข้ามาอยู่ร่วมกันบรรยากาศมันก็จะเป็นบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ ฉันโอเคดูถึงแม้คนละสายก็มาดูว่าเพื่อนทำอะไรสไลด์ของเพื่อนสวยไหมก็ยังดีฮะ
อืม
<laughs> เพราะประมาณนะเพราะกิจกรรมของเราตอนนี้ก็หลังจากนี้ไปก็นอกจากเนื่องจากการติดตามนักศึกษาแล้วเนี่ยติดตามผลการเรียนแล้วให้นักศึกษามีปัญหาก็จะได้สอบถามเราอะไรเงี้ยอันที่สองคืองานพัฒนานักศึกษา
อืม
ก็คือไม่ใช่เฉพาะพัฒนาในเรื่องของวิชาการแต่ในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตการแก้ปัญหาตลอดชีวิตเนี่ยเราก็จะมีนะครับแล้วรวมทั้งการทำให้นักศึกษารวมกลุ่มกันให้ได้เนี่ยเราก็จะมีตรงนี้ครับ
ค่ะ อืม ใช่เป็นเรื่องที่ยาก
เป็นเรื่องที่ยาก
ของนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกที่จะมารวมกลุ่มเพื่อที่จะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่สักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่สักอย่างหนึ่งครับแล้วก็ตอนนี้เรานอกจากมีบัณฑิตวิทยาลัยเราก็มีหน่วยงานต่างๆที่ช่วยกันนะครับอย่างเช่น CIA ตอนนี้เขาก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่นพานักศึกษาต่างชาตินานาชาติทัวร์อะไรเงี้ย campus tour หรือจังหวัดทัวร์อะไรเขาก็มีอยู่ครับเขาก็มี
อื ม อืมค่ะอย่างนักศึกษาที่มาจากต่างชาติค่ะอาจารย์ในการดูแลเนี่ยแตกต่างจากนักศึกษาในประเทศยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องยอมรับว่าแตกต่างเพราะว่าเขาก็พูดง่ายๆว่า บรรยากาศมันจะไม่เหมือนนะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าด้วยการดูแลของไม่ว่าบัณฑิตวิทยาลัยที่มีหน่วยงานที่จะช่วยเสริมเช่น CIA หรือว่าศูนย์บริการการศึกษาก็ดีเนี่ยมันจะทำให้นักศึกษารู้สึกว่าเรามีเพื่อน ก็อาจจะจำได้นะครับว่าถ้าเราไปเรียนต่างประเทศแล้วมันจะรู้สึกทุกอย่างอ้างว้างไปหมดเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เกิดบรรยากาศอย่างนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เรานอกจากบัณฑิตแล้วก็อย่างที่เรียนครับมีหน่วยงานอื่นมาช่วยด้วยเพราะ
ใช่ใช่ ค่ะ อืม
ความรู้สึกของนักศึกษาเนี่ยน่าจะอบอุ่นนะครับก็คงไม่เดียวดายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะก็คือเราก็ดูแลในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ด้วยการต่างบ้านต่างเมืองการที่ไม่ได้รู้จัก
ใช่ครับ ใช่ครับ จากเมืองอะไรแล้วก็ทุกอย่างที่ พูดง่ายๆว่า เอกสารต่างๆการสื่อสารต่างๆเนี่ยเราก็มีบุคลากรในส่วนที่จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้เพราะเขามีปัญหาเขาก็คุยได้พูดคุยได้ครับ
อืมค่ะนอกจากในเรื่องของการดูแลหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอกที่เป็นภาพรวมของมหาวิทยาลัยค่ะบัณฑิตวิทยาลัยเรายัง
ครับ
ทำงานเรื่องงานวิชาการด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เรื่องงานวิชาการนะ
ใช่งานวารสารงาน
<laughs> เป็นส่วนหนึ่งแหละครับจริงๆก็คงไม่ใช่เป็นภารกิจหลักนะครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็นส่วนเติมเต็มที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ
ค่ะ
บริหารจัดการให้นักศึกษาส่วนหนึ่งคือสามารถจัดกิจกรรมบางอย่างที่ทำให้นักศึกษาสามารถสำเร็จการศึกษาได้ด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้นอกจากเราขับเคลื่อนในเรื่องของบัณฑิตศึกษาในเรื่องของป.โท ป.เอกการจัดการเรียนการสอนการดูแลนักศึกษา ทั้งหมดแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือทีมงานวารสารที่เรามีอยู่ตอนนี้ใช่ครับ
อืม
ก็ตอนนี้ มีอยู่2วารสารแต่ว่าจริงๆมากกว่านี้นะในมหาวิทยาลัยนะครับก็คือมี
ค่ะ
Trend Insight ตอนนี้เราอยู่ใน Scopus Q3 แล้วเป้าหมาย
ค่ะ
Q1 ในปี2ปีนี้ครับครับ
อืม ก็คือเราก็นอกจากในเรื่องของการพัฒนาบัณฑิตเราก็มีเรื่องของการพัฒนางานวิชาการ
ครับ งานวิชาการใช่ครับ
ซึ่งจะส่วนหนึ่งก็คือ support
support นักศึกษาด้วยใช่ครับนักศึกษาบางคนเลือกวารสารยังไงเลือกไม่เป็นอะไรเงี้ยครับ
นักศึกษาเราด้วยรวมไปถึง ใช่
เราจัดทุกปีแล้วก็พูดง่ายๆว่าเรามีทีมงานอยู่ว่าคอยตอบคำถามนักศึกษาก็เหมือนกันเมื่อกี้ครับทุกเรื่อง24ชั่วโมงครับไม่มีเวลาหยุดอะไรเงี้ยครับ
อืม อาจารย์คะหลายคนที่เรียนปริญญาโทและปริญญาเอกสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการเขียนบทความตีพิมพ์ค่ะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ช่วย
ครับครับ
ให้ความมั่นใจหน่อยว่ามาแล้วเนี่ย
ครับ
บทความตีพิมพ์คุณภาพเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ในการเรียนรู้ที่วลัยลักษณ์ค่ะอาจารย์
ครับ ก็อย่างที่เรียนเบื้องต้นว่าบทความของวลัยลักษณ์ตอนนี้อาจารย์เรา produce ได้ เกิน 200% ครับเพราะนั้นมาตรฐานว่าอาจารย์ส่วนใหญ่ของวลัยลักษณ์เนี่ยมีงานตีพิมพ์แล้วก็สามารถทำงานวิจัยที่มีคุณภาพได้
อืม
เพราะ ไม่ต้องลังเลครับว่านักศึกษาเข้ามาแล้วไม่รู้ตีพิมพ์ยังไงอะไรยังไงเนี่ยคือนอกจากฝั่งอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วบัณฑิตวิทยาลัยก็จะมีอบรมให้ครับมีเชิญวิทยากรเก่งๆหรืออะไรมาคุยให้ฟังเลยครับการตีพิมพ์ยังไงข้อควรระวังยังไงเจอเน่ายังไง คือแน่มั่นใจได้เลยครับว่าไม่มีปัญหาในส่วนนี้ครับ
อืม
มีหมดนะครับ
แล้วก็มีหน่วยข่าวกรองที่จะคัดเลือกวารสารให้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
เพราะว่ามันเหมือนหลายคนก็จะรู้สึกเพราะเราเขียนมาแล้วค่ะเราไม่รู้จะ
<laughs> อ๋อครับ
ไปที่ไหนจะส่งไปตีพิมพ์ที่ไหนซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราจบหรือไม่จบด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ก็ครับมันก็จะเป็นข้อที่เรามีอยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างคือมันก็เป็นประเด็นสำคัญด้วยว่าเขียนออกมาแล้วเอาไปไหนดีอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะไม่ให้นักศึกษาเกิดคำถามเหล่านี้ครับนักศึกษาจะต้องรู้เลยว่าสิ่งที่เขาคือเขาอาจจะแบงค์ในหัวไม่มีเนี่ยเราก็จะมีตัวช่วยว่าคุณเข้าไปที่ไหนคุณสามารถเสิร์ชอะไรได้ยังไงครับ ครับ
อืม ค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็มีหมดฮะ <laughs> ที่ว่าเลยรักตอนนี้รอต้อนรับนักศึกษาอย่างเดียวครับ
อืม ทีนี้อาจจะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการค่ะอาจารย์อาจจะให้พูดในเรื่องของภาพรวมบรรยากาศของการเรียนที่วลัยลักษณ์ค่ะอาจารย์สภาพแวดล้อมหรือความพร้อมของตัวพื้นที่ที่จะรองรับนักศึกษาค่ะ
ครับ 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 ครับผมก็สุดท้ายก็ขอฝากแล้วกันนะครับ <laughs> ที่เราจริงๆเรามีเวลาไม่มากถ้ามีเราคงคุยได้ทั้งวันนะครับว่าวลัยลักษณ์มีดียังไงและเหมาะที่จะให้นักศึกษามาเรียนยังไงหนึ่งก็คือบรรยากาศตอนนี้เรามีทั้งด้านหน้ามหาวิทยาลัยด้านหลังมหาวิทยาลัยเรามีหมดเป็น green campus จริงๆอันที่สองคือ
อืม
คุณภาพอาจารย์ในเรื่องการเรียนการสอนตอนนี้คือเราได้ทุกคนนะครับผ่านการอบรมของกรอบ UKPSF แล้วก็เกือบ600คนของอาจารย์ในมอเราได้รับการรับรองว่ามากที่สุดในประเทศแล้วก็เข้าใจว่าถ้าไม่รวมของ เครืออังกฤษเนี่ยเราอยู่อันดับ2ของโลกจำนวนที่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออันที่หนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
บรรยากาศดีมากบรรยากาศที่เรียนคุณสามารถมีจุดพักผ่อนหย่อนใจไม่เครียดอะไรเงี้ยอันที่สองคุณภาพการดูแลรักษาอันที่สามคืออาจารย์มีความสามารถในการตีพิมพ์ผลงานวิจัย ได้ก็อย่างที่เรียนครับ ย้อนกลับไป3ปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยกับปีที่แล้ว 200 กว่าเท่า 200 กว่าเท่านะครับเพราะฉะนั้นด้วยประกอบกันแล้วก็ระบบที่เรามีก็คือเราไม่ปล่อยให้นักศึกษาไปไหนก็ได้เราก็ดูแลเหมือนติด GPS ทุกคนเนี่ย3สิ่ง 4 สิ่งเหล่านี้ผมมั่นใจว่าสามารถดูแลนักศึกษาได้ ให้สำเร็จการศึกษาด้วยระยะเวลาที่เหมาะสมและก็มีคุณภาพมันก็เรียนเชิญผู้สนใจทุกท่านนะครับทางนักศึกษาที่ของวลัยลักษณ์เองปัจจุบันศิษย์เก่าเนี่ยแล้วก็บุคคลภายนอกนะครับรวมทั้งชาวต่างชาติด้วยนะครับซึ่งเราไม่ได้คุยเป็นภาษาอังกฤษในวันนี้ก็วลัยลักษณ์เป็นไม่ใช่ตัวเลือกครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะแล้วก็3สิ่ง4สิ่งที่พูดมาเนี่ยมันก็คือเกิดขึ้นที่วลัยลักษณ์แล้ว
อืม อืม
มันก็ครับ ไม่ใช่ตัวเลือกครับเป็นที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ครับ
อืมในเรื่องทั้งสภาพแวดล้อมที่พร้อมในเรื่องของสภาพอากาศภูมิทัศน์
ครับ ครับ
ห้องเรียนรวมไปถึงห้องแลบปฏิบัติการใช่ไหม
ใช่ห้องแลบตอนนี้เนี่ยถ้าเรามีเวลาเราจะคุยกันได้เยอะ <laughs> ตอนนี้แลบเราดีมากครับข้างหน้าข้างมหาลัยมีทุกอย่างให้นักศึกษานะครับครับผม
อืมค่ะเรามีทั้งห้องแลบปฏิบัติการเรายังมีเวลาอีกประมาณ 2-3 นาทีค่ะอาจารย์ค่ะเรายังมีห้องแลบปฏิบัติการที่เมื่อกี้อาจารย์พูดค่ะอยากให้ขยายนิดนึงค่ะอาจารย์
อ๋อเลย <laughs> ใช่ ก็ตอนนี้แลบเราเข้าใจว่าก็พูดง่ายคือแลบบางคนก็อาจจะก็คงเข้าใจนะครับในสายวิชาการก็คือเครื่องไม้เครื่องมือแล้วกันของเราตอนนี้พร้อมมากนะครับอาจารย์ก็นั่นแหละครับเป็นสื่อว่าทำไมอาจารย์เอา ปั๊ม paper ได้ตั้ง200 กว่าเท่านั่นนะก็หนึ่งก็คือเครื่องไม้เครื่องมือเรามีครับแต่นี่มีพร้อมครับอาจารย์ที่ปรึกษาเราเก่งอะไรเงี้ยครับก็
อืม
นะครับคราวหน้าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อว่าเพราะว่ามันเวลามันมีไม่มาก
ค่ะอาจารย์ค่ะในส่วนหนึ่งค่ะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ของเราเนี่ยสามารถที่จะตีพิมพ์บทความวิชาการได้เยอะมากค่ะอาจารย์ส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการที่เราสนับสนุนคณาจารย์ด้วยหรือเปล่าคะให้เห็นเส้นทางของการเติบโตในสายวิชาการค่ะ
ครับ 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 ใช่ตอนนี้มหาลัยผมไม่ คิดว่าเกือบทุกมหาวิทยาลัยแหละครับว่า คืออาจารย์เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็มีภาระหน้าที่บริการวิชาการสอนแล้วก็วิจัยเพราะอาจารย์จะต้องเติบโตในสายงานตัวเองตอนนี้ก็ได้ข่าวมีบางมหาลัยแบบ อาจจะจ้างไม่จ้างแล้วถ้าคุณไม่ทำตำแหน่งทางวิชาการสมมุตินะครับแล้วมันก็พ่วงกับเรื่องของบทความตีพิมพ์เพราะคุณต้องมีบทความตีพิมพ์หรือหนังสือก็ดีที่ว่าขอตำแหน่งทางวิชาการเพราะอาจารย์ทุกคนก็จะต้องพัฒนาตัวเองครับนั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็สิ่งสนับสนุนตอนนี้ของเราก็มีให้ค่าให้เขาเรียกว่าอะไรค่า เขาเรียกค่าตีพิมพ์อะไรก็มีเราก็มีอยู่นะครับ
อืมค่ะเป็นเรื่องของความพร้อมของสถานที่นะคะเรื่องของ
เรื่องของความพร้อมของสถานที่อย่างที่บอกไป
ค่ะ
Green Campus ตอนนี้เราอันดับหนึ่งของภาคใต้ 2-3 ปีซ้อนแล้วครับแล้วก็คุณภาพการเรียนการสอนของอาจารย์การจัดการศึกษาการดูแลนักศึกษาคุณภาพการวิจัยของอาจารย์ความสามารถในการตีพิมพ์ คือ แค่นี้ก็หมดแล้วครับก็คือพอแล้วครับในการดูแลรักษาบัณฑิตศึกษาครับ
นี่คือเป็นความมั่นใจจากคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยที่จะยืนยัน
มั่นใจครับใช่ ก็ ครับเพราะเราก็ทำตัวเลขให้เห็นแล้วว่าป.โทปีก็มีแล้วปีครึ่งก็มีแล้ว2ปีก็มีแล้วก็เฉลี่ยแล้วก็ไม่ถึง2ปี ครับ
อืมค่ะ
ก็ถ้าทุกคนไม่กลัวที่จะสำเร็จการศึกษาในเวลาที่เหมาะสมก็วลัยลักษณ์เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้ครับ
อืมค่ะ
ใช่
ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งที่จะต้องเอาไปทบทวนว่าถ้าจะเรียนปริญญาโทหรือปริญญาเอกให้จบภายในระยะเวลาที่
ครับ ปริญญาเอกใช่ครับ <laughs> ที่ ที่เหมาะสมเราใช้คำนี้
ที่เหมาะสมที่เหมาะสมแล้วก็มีคุณภาพ
<laughs> ใช่ครับ มีคุณภาพด้วยใช่ครับ
ค่ะ
ก็วลัยลักษณ์เป็นตัวเลือกแรกได้ครับ
อืมค่ะ
อืม
ขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรพงษ์พิชิตจันนุ้ยนะคะคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยค่ะที่มาเปิดมุมมองของการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการวลัยลักษณ์สู่สังคมนะคะต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามพวกเราค่ะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ดีครับ